ความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆ สวัสดีครับน้องๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ คาบที่แล้วเรียนเรื่องอะไรไปจำกันได้ไหมเอ่ย คาบที่แล้วเราเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนกันไปแล้ว ถ้าน้องๆจำไม่ได้ว่าเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปบ้าง น้องๆสามารถกดที่ปุ่มทบทวนได้นะครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเข้าสู่บทเรียนเรื่อง ความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิต ในแหล่งที่อยู่ต่างๆกันนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูภาพนี้สิคะ ว่าเห็นอะไรบ้าง
ผมเห็นนกกำลังจะจับปลาในน้ำครับ
หนูเห็นคนบนเรือกำลังตกปลาค่ะ
ผมเห็นปลาในน้ำครับ
เก่งมากค่ะนักเรียน ภาพที่นักเรียนเห็นนั้น เป็นภาพของกลุ่มสิ่งมีชีวิต ที่อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่เดียวกัน และมีความสัมพันธ์กันอย่างเป็นระบบ โดยความสัมพันธ์นั้น จะทำให้สิ่งมีชีวิตทุกชนิดดำรงชีวิตอยู่รอดได้ เราเรียกว่า ระบบนิเวศค่ะ ระบบนิเวศมีอยู่ทุกหนทุกแห่งทั่วโลก มีมากมายหลายระบบ แต่ละระบบมีขนาดเล็ก ใหญ่ สลับซับซ้อนแตกต่างกัน ระบบนิเวศสามารถแบ่งออกได้เป็นสองระบบใหญ่ๆ คือระบบนิเวศตามธรรมชาติ และระบบนิเวศที่มนุษย์สร้างขึ้น ระบบนิเวศตามธรรมชาติ ซึ่งจะประกอบไปด้วยระบบนิเวศย่อยด้วยกันสองระบบนิเวศย่อยดังนี้ค่ะ ระบบแรกคือระบบนิเวศบนบก เป็นระบบนิเวศที่ปรากฏอยู่บนพื้นดิน ซึ่งแตกต่างกันไป โดยใช้ลักษณะเด่นของพืชเป็นเกณฑ์ ตัวอย่างของระบบนิเวศบนบก เช่น ป่าไม้ ภูเขา ทะเลทรายเป็นต้น ระบบที่สองคือระบบนิเวศในน้ำ เป็นระบบนิเวศในแหล่งน้ำต่างๆของโลก จะพบมากกว่าระบบนิเวศบนบก เพราะโลกของเรามีพื้นน้ำมากกว่าพื้นดิน ระบบนิเวศแหล่งน้ำนั้น สามารถแบ่งย่อยอีกได้เป็นสองระบบคือ ระบบนิเวศน้ำจืด เช่น หนอง คลอง แม่น้ำเป็นต้น และระบบนิเวศน้ำเค็ม เช่น ทะเล มหาสมุทรเป็นต้น เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่ได้รู้จักกับระบบนิเวศตามธรรมชาติกันไปแล้ว เรามาทำความรู้จักกับระบบนิเวศที่มนุษย์สร้างขึ้นกันบ้างนะคะ ระบบนิเวศที่มนุษย์สร้างขึ้น ได้แก่ แหล่งเกษตรกรรม แหล่งอุตสาหกรรม หรือแม้กระทั่งตู้ปลา หรืออ่างเลี้ยงปลาที่บ้าน ก็จัดเป็นระบบนิเวศที่มนุษย์สร้างขึ้นได้นะคะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรคะคุณครู ว่าแบบไหนคือระบบนิเวศ แบบไหนไม่ใช่ระบบนิเวศ เป็นคำถามที่ดีมากจ้ะเม การที่เราจะรู้ว่าสถานที่ใดเป็นระบบนิเวศนั้น เราต้องมารู้จักโครงสร้าง หรือองค์ประกอบของระบบนิเวศกันก่อนนะจ๊ะ
แล้วโครงสร้างระบบนิเวศเป็นยังไงเหรอครับ
โครงสร้างของระบบนิเวศจะประกอบไปด้วย กลุ่มสิ่งมีชีวิต คือสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ภายในระบบนิเวศ อาจมีหนึ่งชนิด หรือมากกว่าหนึ่งชนิดก็ได้ และแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนั้น สามารถจำแนกได้ดังนี้ แหล่งที่อยู่บนบก ได้แก่ ที่ราบลุ่ม ที่ราบสูง ทุ่งหญ้า ป่า ทะเลทรายเป็นต้นค่ะ แหล่งที่อยู่ในน้ำ ได้แก่ แหล่งน้ำจืด ทะเล มหาสมุทรเป็นต้น โดยทั้งกลุ่มสิ่งมีชีวิต และแหล่งที่อยู่ต้องมีความสัมพันธ์กันด้วยนะจ๊ะ เอ แล้วความสัมพันธ์กันของสิ่งมีชีวิตกับแหล่งที่อยู่เป็นอย่างไรคะคุณครู ความสัมพันธ์นั้นก็คือ การอยู่ร่วมกันของกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับแหล่งที่อยู่ในระบบนิเวศยังไงล่ะจ๊ะ โดยกลุ่มสิ่งมีชีวิตจะอาศัยแหล่งที่อยู่เพื่อเป็นแหล่งอาหาร เป็นแหล่งสืบพันธุ์ และเป็นแหล่งเลี้ยงลูกอ่อนเป็นต้น เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะจ๊ะ ความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับแหล่งที่อยู่ในด้านเป็นแหล่งอาหาร สิ่งมีชีวิตทั้งมนุษย์ สัตว์และพืช ต้องกินอาหารเพื่อการดำรงชีวิต สิ่งมีชีวิตบางชนิดกินอาหารชนิดเดียวกัน บางชนิดกินอาหารต่างกัน เช่น กลุ่มสิ่งมีชีวิตบริเวณทุ่งหญ้า ประกอบด้วย ต้นหญ้า วัว กวาง และเสือ โดยต้นหญ้าจะเป็นอาหารของวัวและกวาง และกวางและวัวก็จะเป็นอาหารที่เสือกินอีกที และอาหารของต้นหญ้าคือสารอินทรีย์ที่อยู่ในดิน ซึ่งได้จากมูลของเสือที่ได้จากการกินวัวและกวางอีกทีนั่นเองค่ะ และต่อมาเป็นความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับแหล่งที่อยู่ ในด้านเป็นแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อน เนื่องจากกลุ่มสิ่งมีชีวิต เช่นสัตว์และพืช ต้องมีการสืบพันธุ์และต้องเลี้ยงดูลูกอ่อนให้เจริญเติบโต เพื่อการดำรงพันธุ์ต่อไปได้จ้ะ สัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำก็จะใช้แหล่งน้ำเป็นแหล่งสืบพันธุ์ ด้วยสัตว์บางชนิดออกลูกเป็นไข่ เช่นปลา และกุ้ง หรือสัตว์บางชนิดก็ออกลูกเป็นตัวในน้ำ เช่นวาฬ และฉลามเป็นต้น พืชน้ำก็เช่นเดียวกัน จะอาศัยแหล่งน้ำเป็นแหล่งในการสืบพันธุ์ เช่น ผักตบชวาจะแตกต้นอ่อนในน้ำ หรือพืชน้ำจำพวกสันตวา จะถ่ายละอองเรณู โดยมีน้ำเป็นตัวช่วยเป็นต้น นอกจากนี้แล้ว กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนบก ก็อาศัยดิน ทุ่งหญ้า และป่าไม้ เป็นแหล่งสืบพันธุ์เช่นกัน ซึ่งสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกบางชนิด ก็จะออกลูกเป็นไข่ เช่นไก่และเป็ด แต่บางชนิดก็ออกลูกเป็นตัว เช่นหมูและช้างเป็นต้นค่ะ ส่วนพืชก็อาศัยดินเป็นปัจจัยในการเจริญเติบโตของต้นอ่อน เช่นต้นคะน้า และต้นข้าวเป็นต้นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ หลังจากที่เรียนรู้เรื่องราวในบทเรียนไปกับคุณครูและเพื่อนๆแล้ว สนุกไหมครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาของกิจกรรมแสนสนุกของเราแล้วล่ะครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่ากบแสนซน น้องๆสามารถเล่นกิจกรรมได้โดยคลิกที่ปุ่มกิจกรรมได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ หลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ของกลุ่มสิ่งมีชีวิตในแหล่งต่างๆ สนุกไหมครับ เรามาลองทบทวนกันดูนะครับว่าวันนี้น้องๆได้ความรู้อะไรไปบ้าง กลุ่มสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่ที่เดียวกัน และมีความสัมพันธ์กันเป็นระบบเพื่อการดำรงชีวิตให้อยู่รอดเรียกว่าระบบนิเวศ โดยระบบนิเวศสามารถแบ่งเป็น2ระบบใหญ่ๆ คือ 1. ระบบนิเวศตามธรรมชาติที่ประกอบไปด้วยระบบนิเวศบนบก และระบบนิเวศในน้ำ และ 2. ระบบนิเวศที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น แหล่งเกษตรกรรม และแหล่งอุตสาหกรรม เป็นต้นครับ ระบบนิเวศคือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่เดียวกัน และกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับแหล่งน้ำที่อยู่นั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างเป็นระบบครับ กลุ่มสิ่งมีชีวิตหมายถึงสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดที่อาศัยอยู่รวมกันในที่ใดที่หนึ่งและมีความสัมพันธ์กันกับสิ่งแวดล้อมทั้งทางตรงและทางอ้อมยกตัวอย่างเช่นปลาและปูในนาข้าว ระบบนิเวศที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นปลาเงินปลาทองในบ่อหน้าบ้านคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองครับ ระบบนิเวศในน้ำประกอบไปด้วยระบบนิเวศน้ำจืดซึ่งจะพบตามแม่น้ำลำคลองหนองบึง ส่วนระบบนิเวศน้ำเค็มจะพบตามทะเลหรือมหาสมุทรตัวอย่างของระบบนิเวศน้ำเค็มได้แก่ แนวปะการังกับปลาการ์ตูนโดยปลาการ์ตูนอาศัยแนวปะการังในการวางไข่และหลบศัตรูด้วยครับ หญ้ามีความสำคัญเป็นแหล่งตั้งต้นในระบบนิเวศเนื่องจากสัตว์ต้องอาศัยหญ้าเพื่อใช้เป็นอาหารในการดำรงชีวิตในแต่ละวันของวัว นอกจากนี้หญ้ายังสามารถนำมาใช้ปลูกเพื่อปรับปรุงสภาพดิน ซึ่งดินก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์บางชนิด เช่นมดและไส้เดือนดินด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ วันนี้สนุกไหมครับ คาบหน้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น น้องๆต้องรอติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วเหรอครับ บ๊ายบาย